ครับสวัสดีครับพี่น้องครับทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับเดือนมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลสิมาว่าวจุฬาลงนะครับ ขนาดเมตรห้าสิบเซนติเมตรครับตอนนี้ร่มก็อ่อนครับร่มก็เริ่มเบิดแล้วครับ วันนี้ร่มย่ามเสาบ่ค่อยดีแห้งครับเต็มสิบให้สักสี่นะครับส่วนสิบไป พี่น้องเดี๋ยวบ่าวเจ๋งสีสาววาวลงนะครับมาเมืองกันครับ คลิปนี้ขอมันคลิปยาวเลยนะครับตัวนี้ครับ รับชายว่าว ตอนนี้นะครับก็คือว่าลมนี่เบาแห้งครับตอนนี้ครับ เบาอีหลีครับนี่ครับเบาชนิดแบบเบาแห้งครับนี่ครับจำเมื่อคืนนี่ตอนล่องนะครับบ่ได้ไล่สดเมื่อคืนครับเพราะแบตโทรศัพท์เบิด นี่ครับลมก็ค่อนข้างจะดีครับ มาประมาณสี่ทุ่มครับลมเบาครับ เดี๋ยวมามึงกันครับ ตัวนี้เล่นลมเบาก็ได้นะครับเล่นลมแห้งก็ได้ครับว่าวตัวนี้ ที่ละ สลับมาทางหน้านำ จะถ่ายที่มุมเดียว ถ่ายทางหน้าคือถ่ายทางหน้ามาหาอ้ายนี่เข้าใจอยู่บ่แต่ตัดดูดู บ่จำเป็นต้องไปถ่ายมุมเดียว บ่ต้องบ่บ่บ่ ก็คือว่าบ่ต้องถ่ายแบบ บ่ต้องถ่ายโดนนะ ถ่ายวาวเลยเด้อบัดนี้ นี่นะครับ สภาพว่าวเฮาหลังที่ปล่อยไว้กลางคืนนะครับ กะข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวสะท้อนนะครับเด้อ ครับ นี่ครับ สภาพโดยรวม นี่ครับสำหรับงานว่าวนะครับสำหรับว่าวตัวนี้นะครับบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ยังบ่ได้อัพลงเพจนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้เฮ็ดแล้วดึกนะครับ เฮ็ดแล้วดึก อ่ะก็จะได้ทำการล่องกับประมาณสี่ห้าทุ่มนะครับ นี่ครับสภาพงานก็คือๆกันล่ะครับ ก็จะมีแกะลายเข้ามาเสริมๆเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับว่าวตัวนี้ครับเมื่อคืนนี้ แล่นลมก็แห้งนะครับลมแห้งครับเมื่อคืน จะลมเบิดประมาณช่วงหกทุ่มครับเบิด นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอเคครับ ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับอย่าลืมฝากกดแชร์ครับ อย่าลืมฝากกด subscribe ครับเป็นส่วนหนึ่งกำลังใจผมไปเด้อครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ